Hi everybody, let me introduce myself. My name is Paramet Klaysathaporn. My nickname is God. Student I D six three four seven zero one one one. I am Thai. I am a student at Rajabhat Nakhon Pathom University. My course is in Nakhon Pathom. I am twenty year old now. I like to play volleyball. Favorite food: fried rice and noodle. I have two best friends, New and Fa. I hope that introduction will will help my get to know more friends. Thank you. Hello everyone, my name is Paramet Klaysathaporn. My student I D six three four seven zero one one one. Today we will introduction campus in the building. The first building is a fifteen-story building. Second building, library lift is for students to come and write the book. Third building, computer center lift is for students to use the computer to search for information. Fourth building, Mama or English Center used for events.
Hello everyone, my name is Paramet Klaysathaporn. My nickname is Scott. Student I D six three four seven zero one one one. I am study at Rajabhat Nakhon Pathom University. I am major Public Administration. Today I would like to congrats all the senior who have a graduate. I wish the brother and sister who graduate today only fun, happiness and work on what we love. Good luck.
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ในการนี้พระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ได้น้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการบูรณาการการเรียนการสอน การวิจัย ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานราชการ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก อาทิ ตะไคร้เศรษฐกิจโพงาม จังหวัดชัยนาท โครงการพัฒนาการเรียนรู้ภาษาไทยของนักเรียนระดับประถมศึกษา อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท การพัฒนานักศึกษาให้มีทักษะ soft skill ด้วยโครงการวิศวกรสังคม โดยมีการอบรมนักศึกษาและบุคลากร หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คน ในตอนบ่าย พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี จำนวน สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เสริมสร้างพลังปัญญาของแผ่นดิน ดำเนินโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่ความเป็นเลิศ เพื่อการพัฒนาพื้นที่ภูมิภาคตะวันตก เชิงนวัตกรรม และเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ โดยการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษา ยกระดับอุตสาหกรรมเกษตรอัจฉริยะ อาหารท้องถิ่น อุตสาหกรรมบริการ และการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
Hello everyone, my name is Paramet Klaysathaporn. Student I D six three four seven zero one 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 one. Train extension is นครปฐม Place one พระปฐมเจดีย์ Place two สนามจันทร์พาเลซ Place three มายาซิตี้ Place four ดอนหวายโฟลตติ้งมาร์เก็ต Place five เจษฎาเทคนิคมิวเซียม Place six สตาเดียสามพราน Place seven แอร์ออนคิดแอนด์แล็บ Place eight ทุ่งบัวแดงฟลอตติ้งมาร์เก็ต Place nine ลำพญาฟลอตติ้งมาร์เก็ต Place ten วอล์คกิ้งสตรีท Hello everyone, my name is Paramet Klaysathaporn, student I D six three four seven zero one one one. Career you want to do after graduate? The career I want to do is accepting government office because they want they want their parents to be comfortable and have a salary to support the family. And I want my family to be proud of you for if having a successfully after graduating. Thank you. Advance of government service. One. Good look healing. Two. Stable salary. Three. Have money to use after age sixty. Four. Parents are entitled to free treatment.